GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องชาว GuSu Land นะคะ Merry Christmas ขอทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงของวันคล้ายวันเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ขอพี่น้องทุกท่านนั้นมีความสุขมากๆและแน่นอนที่สุดนะคะ พระเยซูก็รักพี่น้องทุกท่านอย่างมากๆ ส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ด้วยนะคะอากาศก็เย็นมากๆเลยนะคะดูแลรักษาสุขภาพขอทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น เหมือนเช่นทุกปีเลยนะคะเมื่อวานนี้แวมเพิ่งอัพข่าวไปว่าหวังอี้ป๋อจะต้องปล่อยเพลงใหม่ออกมา และหวังอี้ป๋อนะคะก็ปล่อยออกมาจริงๆ นี่ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะจากหวังอี้ป๋อให้กับแฟนๆจริงๆ เป็นซานต้าป๋อนะสำหรับในช่วงของวันนี้น่ารักมากๆ ในช่วงของวันนี้ค่ะ Official ของหวังอี้ป๋อนะคะก็ได้โพสต์แล้วสำหรับโปสเตอร์ของซิงเกิลใหม่ของหวังอี้ป๋อสำหรับเพลงที่ชื่อว่า I'm Not Here หรือว่าชื่อภาษาจีนนะคะ我在เราย้อนหลังกลับไปในช่วงของปลายปี 2023 นะคะหวังอี้ป๋อก็ได้ปล่อยเพลงเป็น EP ด้วยกันคือมี 2 EP เป็นโซโล่ EP ที่ชื่อว่าผู้ชม มี 2 เพลงด้วยกันนะคะ คือเพลงผู้ชมและเพลงทุกสิ่งน่ารัก ส่วนในช่วงของปีนี้นะคะหวังอี้ป๋อออกมาเป็นซิงเกิลช่วงบ่ายของวันนี้หวังอี้ป๋อ Official นะคะก็ได้อัพค่ะภาพโปสเตอร์คอนเซปต์นะคะของซิงเกิล I'm Not Here ของหวังอี้ป๋อหรือชื่อภาษาจีนนะคะ我在บอกว่าหลับตาลงสีสันของโลกกำลังเบ่งบานหัวใจ ความเลือนลางที่ห่างไกลและความชัดเจนที่ใกล้เพียงเอื้อมมือ ได้พบกันอีกครั้งแล้ว ใช่แล้วผมอยู่นี่ เขาก็บอกเลยนะคะ เปิดดาวน์โหลดวันที่ 28 ธันวาคม 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยคือ ที่จีนก็จะเป็นช่วงเที่ยง เหมือนเช่นเคยทุกปีแต่ปีนี้เนี่ยมาเร็ว 28 ธันวาคมนะ่ะมาแล้ว และเราก็จะได้เห็นหวังอี้ป๋อร้องเพลงนี้อย่างแน่นอนที่สุด บนเวทีเขาดาวที่สถานีหูหนาน เปิดจัดจำหน่ายนะคะทาง QQ Music Google Music และ Kuwo Music แล้วก็มีอัพโตอินด้วยค่ะหวังอี้ป๋อ Official นอกเหนือจากนั้นนะคะ Instagram มาครบทุกโซเชียลมีเดียแล้วก็เฝ้ารอคอยไปด้วยกันนะคะแวมก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นเพลงช้าหรือว่าจะเป็นเพลงเร็วอะไรยังไง เราก็ไว้ใจหวังอี้ป๋ออยู่แล้วนะคะเพราะว่าเพลงออกมาทุกปีนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่เราชอบมากๆ อย่างในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยแวมก็ชอบทั้งสองเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ชมหรือว่าจะเป็นทุกสิ่งน่ารัก คือมันเป็นเมโลดี้ที่แบบกลางๆที่แวมชอบ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของมิวสิกวิดีโอและทรงผมของหวังอี้ป๋อก็ยังเท่มากอีกด้วย รอติดตามไปด้วยกันนะคะสำหรับเพลงใหม่ของหวังอี้ป๋อค่ะ 28 ธันวาคมนี้เราจะได้ฟังแล้ว ในช่วงวันพรุ่งนี้เนี่ย Official น่าจะปล่อยอะไรเพิ่มเติมออกมาอีก เราอาจจะได้ยินแบบสั้นๆ หรือเปล่า 30 วินาทีหรืออะไรยังไง เพราะว่าวันที่ 28 วันเสาร์นี้จะปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้ว รอลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับลุคของหวังอี้ป๋อกับซิงเกิลใหม่ I'm Not Here 我在ปีนี้เราโชคดีมากๆเลยนะคะสำหรับเราชาว GuSu Land คนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อเพราะว่าเราได้ฟังทั้งเพลงของเซียวจ้านและเพลงของหวังอี้ป๋อไปด้วยเลย นี่แหละเป็นปีที่ดีมากจริงๆ แล้วปีหน้าก็จะดีไปอีกนะคะเจริญขึ้นทางเดียว แล้วมาที่โฆษณาของหวังอี้ป๋อกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าพ่อโฆษณาแห่งชาติจีนจริงๆหวังอี้ป๋อนี่คือผู้ชายที่ถูกคัดเลือกนะคะสำหรับโลกของแฟชั่นว่าเขาเป็นผู้ชายที่แต่งตัวดีที่สุดในโลก ประจำปี 2024 เป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อ ยอดเยี่ยมมากๆ คือหวังอี้ป๋อเป็นคนที่แต่งตัวและผ่านทุกลุคจริงๆ เสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยเอามาใส่ก็ดูดี เสื้อผ้าอะไรยังไงก็ใส่ได้หมดเลย ผ่านหมดทุกลุคนะคะแบรนด์ Edifier ค่ะในเวปอนะคะก็มีอัพด้วย หลังจากที่ 3 เดือนนะคะที่ประกาศการรับรองแบรนด์อย่างเป็นทางการสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะเขาก็ได้รวบรวมมาให้เราได้ดูกัน ยอดขายก็พุ่งมากๆสำหรับ Edifier หวังอี้ป๋อก็หล่อน่ารักมากๆ อันถ้ามีอัปเดตด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นลุคเสื้อผ้าที่สีสันสดใสจริงๆหวังอี้ป๋อในฐานะของ Global Chief Spokesperson ของแบรนด์อันท่าก็มาส่งคลื่นแห่งความโชคดีในช่วงปีใหม่ให้เราหวังอี้ป๋อเป็นหัวหน้าโฆษกระดับโลกของแบรนด์นี้ค่ะ หัวหน้าเลยนะ Chief Spokesperson นอกจากนั้นยีนเวสในเวยป๋อก็มีอัปเดตสำหรับเบื้องหลังความโรแมนติกของฤดูหนาว ร่วมกับจีนเวสเก็บภาพช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นท่ามกลางลมหนาวไปด้วยกัน เสื้อผ้าน่าสงสัยมากๆ สินค้าหวังอี้ป๋อตอนนี้อยู่ในมือทั้งหมด 29 แบรนด์ด้วยกันฮอตพีคที่สุดนะคะเป็นศิลปินจีนที่มีโฆษณาเยอะที่สุด
I was born to love you.
วันนี้เราเห็นสื่อไทยนะคะ ลงข่าวของจันเกอร์แวมก็ดีใจมากๆ ไทยรัฐนะคะและอีกหลายๆสื่อด้วยกันสำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก คือเป็นภาพยนตร์ที่แฟนๆทั่วโลกนั้นเฝ้ารอคอย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอ่านนิยายเรื่องนี้ อย่างที่ทราบกันนะคะว่ามังกรหยกเนี่ยถูกสร้างเป็นทั้งภาพยนตร์ ถูกสร้างเป็นทั้งละครมาแบบนานมากๆแล้ว ในหลายๆภาคด้วยกัน หนึ่งในตัวละครที่แบบโด่งดังที่สุดนะคะหนีไม่พ้นก๊วยเจ๋ง และใครที่แสดงเป็นก๊วยเจ๋งนะทุกคนนั้นถูกจับตามอง และชีเคอร์ก็เลือกเซียวจ้านของเราที่จะรับบทบาทก๊วยเจ๋ง นี่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจมากๆ เซียวจ้านแบบเจ๋งที่สุดเลยนะคะพี่ก๊วยเจ๋งของเราค่ะกับบทบาทก๊วยเจ๋ง เป็นก๊วยเจ๋งที่แฟนๆนั้นเฝ้ารอคอยกันทั่วโลกอีกด้วย และในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนั้นรอการฉายในช่วงของปีหน้าเทศกาลตรุษจีน เซียวจ้านนั้นถูกยกย่องเลยนะคะว่าเป็นก๊วยเจ๋งที่หล่อที่สุดในประวัติศาสตร์ ความรู้สึกของแวมเนี่ยขนลุกตลอดเวลา ตั้งแต่เห็นตัวอย่างออกมาแล้วค่ะ มันดีใจจริงๆ มังกรหยกค่ะที่นำแสดงโดยเซียวจ้านบทบาทของก๊วยเจ๋งค่ะในภาคก๊วยเจ๋งยอดวีรบุรุษปล่อยตัวอย่างออกมาอย่างที่เราทราบกันนะคะ เมื่อ 2 วันที่ผ่านมา ไทยรัฐได้ลงภาพเบื้องหลังนะฉากการต่อสู้ ระหว่างก๊วยเจ๋งนะเซียวจ้าน และก็เอาเอียงฮงที่รับบทบาทโดยคุณเหลียงเจียฮุย ตามเนื้อเรื่องที่บอกว่าเป็นการต่อสู้กันบนกำแพงเมือง โดยใช้กระบวนท่าเอกลักษณ์ของตัวละครในเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร นี่แหละแบมอยากเห็นมากๆ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรเนี่ยอยากดูตื่นเต้น เดี๋ยวมารอดูไปด้วยกันนะคะ ในตอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย ก็เขาบอกอยู่แล้วว่าฉายพร้อมกันทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดูพร้อมประเทศจีน 29 มกราคม เข้าฉายวันแรก ผู้กำกับบอกแบบนี้ฉีเคอร์บอกว่าฉายพร้อมกันทั่วโลก Official มังกรหยกในช่วงเมื่อวานเนี่ยก็มีอัพด้วยนะคะสำหรับตัวอย่างนี้แล้วก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ตอนปลาย ทัพมองโกลก็พยายามที่จะเคลื่อนทัพผ่านดินแดนต้าซ่งเพื่อจะไปโจมตีแคว้นจินหรือว่าต้ากิม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามทางใต้ ซึ่งจะพัวพันกับราษฎรต้าซ่งก๊วยเจ๋งและอึ้งยงนะคะ ก็ให้คำมั่นว่าจะปกป้องเมืองชายแดนต้าซ่งจนตัวตาย และทำการปกป้องเนี่ยยาวนานกว่า 30 ปี เมืองนี้เป็นกำแพงกั้นครึ่งหนึ่งของต้าซ่ง หากเสียเมืองนี้ไปเกรงว่าราษฎรนับพันนับหมื่นของต้าซ่งจะต้องกลายเป็นทาสเขาก็ลงท้ายนะคะว่าก๊วยเจ๋ง แค่รู้แบบนี้ก็ขนลุกแล้วนะคะพี่น้องแบมก็จะไม่อ่านเรื่องย่ออะไรใดๆทั้งสิ้นแหละ รอดูหนังทีเดียวเลย ในช่วงวันที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะ 18 นาฬิกาลีนิงค่ะผลิตภัณฑ์เพลงกีฬาเนี่ยร่วมกับ Global Brand Ambassador เซียวจ้านนะคะก็จะมาร่วมฉลองปีใหม่ด้วยกันลีนิงเขาบอกว่าแล้วเจอกันนะคะแล้วก็จะมารอเจอช่วงเวลา 18 นาฬิกาเซียวจ้านอาจจะมีไลฟ์กับลีนิงหรือเปล่าแว่นตาโมซันในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเปิดตัวค่ะคอลเลกชันใหม่ด้วย เป็นรุ่นใหม่นะคะเรารอติดตามบริการค่ะเซียวจ้านหล่อมากๆเลยนะคะสวมแว่นดำแบบนี้ แล้วก็เวชวูดค่ะก็ปล่อย teaser มานิดนึง บอกว่าวันที่ 27 ธันวาคมนี้จะมีผลงานชิ้นเอกใหม่ของเวชวูดที่เขาจะเปิดเผยออกมา แน่นอนที่สุดนะเสี่ยวจ้านเป็น Global Brand Ambassador อยู่สำหรับแบรนด์เวชวูดขอบคุณพี่น้องที่น่ารักทุกคนกับการติดตามรับชมเรื่องราวข่าวคราวของทั้งเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงของวันคริสต์มาสแบมขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะสำหรับในช่วงของวันคริสต์มาสรวมถึงในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย รักทุกคนมากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ Merry Christmas ค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.